สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องอิงฟ้าอยู่ที่ วัดอะไรลูกวัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ปะวัดนี้ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ปะตัวนี้อะไร โยโคโซะแปลว่าอะไรไม่รู้ยินต้อนดินดีต้อนรับโอเคเดี๋ยวเราปีนเดินขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ก็มีทางขึ้นสองฝั่งนะเขาบอกว่าตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เรายังไม่เคยมาเนาะลูกเนาะ
นี่มีบันไดขึ้นด้วย
แต่พูดถึงก็ไม่ได้สูงมาก
แค่นี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง
เออ
นี่ถึงแล้วข้างบนแป๊บเดียวเอง
อีกนิดนึง
นี่ อ๋อเดินอ้อมได้ด้วยเหรอ นี่คือบรรยากาศนะ นี่เขาก็จะทำเป็น ศิลปะข้างผนังใช่ปะวาดรูปใช่ปะนี่ดู
ใช่ ตัวการ์ตูน
นี่ หอไอเฟลใช่ไหมเนี่ย โตเกียวทาวเวอร์เป็นญี่ปุ่นหมดเลย อ๋อเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยนะนี่ไงดูสิ ดู ต้นซากุระอิงฟ้า ว้าวก็เสียวดีเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวจะฉายไป รอบๆนะครับบริเวณรอบๆวัดนะนี่ไง
โทรศัพท์
ขึ้นมาก็สูงค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน
บริเวณปริมณฑล
นู่นรถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะรถน้องอิงฟ้าจอดอยู่ตรงนู้น เราก็จะเดินเข้ามาแล้วเข้าไปดูในวัดกันตอนนี้อิงฟ้ากับแม่อ้อยไปถึงนู้นแล้วนี่ดูครับ ดูนี่ก็จะเป็นศิลปะเนาะวาดรูปสไตล์ของเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นหมดเลย
เสาเข็มมีไม่มากครับ
นี่
ภาพมันเท่าและชีวิตเราเห็นนี่แหละครับอยากจะมีเสาเข็มหลักฐานมั่นคงเราก็ต้องสร้างเสาเข็มกันก่อนเนี่ยเพราะคำนวณแล้วมีเท่าไหร่ไม่รู้ทำไว้เท่าที่พวกเราจะทำกันได้จ้ะเอาเข้ามาเลยนะครับ เสาเข็มเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเสาเข็มที่สำคัญครับรากฐานบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย
ตอนนี้คือรอบนอกบริเวณวัดนะ สามารถเดินรอบนอกได้เรายังไม่เข้าไปข้างในกัน
บรมธาตุเจดีย์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น
แต่เราเข้าไปดูข้างในกัน
เพราะฉะนั้นเชิญจ้ะ
แต่ภาพวาดข้างผนังสวยมาก
เอาเสียบแบงค์เอาไปปักเลยโทษบริเวณปริมณฑลนะฮะไปอธิษฐานพระบรมธาตุเจดีย์กันจ้ะ
น่าจะมีงานด้วยนะครับมาวันนี้ที่น้องอิงฟ้ามา
ได้ทั้งนั้นครับเอาไปปักเอาไว้โน่นนะครับเขาไปปักกันแล้วครับเอาไปปักกันแล้วจะได้ประกอบพิธีทำพิธีบวงสรวงเชิญเทพเทดาอารักษ์
เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะยินดีต้อนรับ อิงฟ้าดูตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วย
สิ่งสถิตสิงสถิตอยู่บน
อ๋อนี่ไง
ยอดเถินเขา
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
วัดเขาดินแห่งนี้ให้มารับรู้อย่างดีเลยแต่ว่าทางละสังขารไปแล้ว
นี่ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับบริเวณข้างในพอดีวันนี้มีพิธีด้วย
ก็อยู่กับโลกนะ
แต่เขากำลังทำพิธีบวงสรวง
มาทำพิธีอยู่
สร้างองค์เจดีย์ด้วยนะครับนี่
ครับเดี๋ยวกำลังนั่นกำลัง เจ้าหน้าที่ไมโครโฟน นะเลิกงามยามดีพิธีต้องเริ่ม นะครับ
นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
เตรียมต่อสายไม้มาให้พร้อม
ที่เขาปั้นไว้รอบนะรอบโบสถ์
มีไม้ลอยไหมถ้ามีไม้ลอยก็ดีนะ
แล้วเดินไปเรื่อยๆก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ
ครับถ้าไม้สายก็ดีนะไม้สายมันจะดีเพราะเสียงมันไม่หาย
เพราะว่า มีการทำพิธีข้างบน
นะครับเสียงมันไม่หายไม้ลอยนี่พอถ่านมันตกนี่แหละมันมีปัญหากำลังลากสายครับกำลังลากสายเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นี่
ก็ผมจะนึกอยู่เหมือนกันว่าจะเตือนเจ้าของเครื่องขยายเสียงว่า เอาเตรียมลากไปเลยเนี่ยสายไม้เลยโอ้ยาวเห็นนะสายไม้นี่ยาวนี่ไปถึงเลยลากไปถึงเลยครับ ลากไปถึงเลยครับ
เป็นภาพวาดฝาผนังนะครับ
เดี๋ยวทำพิธีกันที่โน่นนะ
ก็
ชุดขาวบาติกา
เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งเนาะ
นะเดี๋ยวเตรียมพร้อม ไปรวมกันอยู่ที่โน่นทำพิธีบวงสรวงกัน นะครับวันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตพรหมรังสี
ท่านมาเป็นแม่งาน เป็นเจ้าพิธีวางศิลาฤกษ์ นะครับเป็นเจ้าพิธีวางศิลาฤกษ์ นะเราต้องต้อนรับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็กำลังก่อสร้างด้วยนะครับ ก็ยังไม่เสร็จดี นี่บริเวณข้างในเนาะข้างในโบสถ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันว่ามีอะไร
ศาสนาสืบต่อ พระสงฆ์สามเณรให้อยู่ที่ยาวนานที่สุด
นี่ดูดิ
แล้วก็เหนือสิ่งใดก็คือ
ใช่ เราเกือบพลาดแล้วนี่ไงภูเขาไฟฟูจิ
พระมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทร
ยิงถ่ายรูปกันลูก
จะมาจะอยู่เจ้าวาดวัดเขาดินจะอยู่หรือพระสงฆ์จะอยู่ไม่อยู่ก็ตาม
นี่ภาพวาดฝาผนังอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อกี้เราเดินอีกข้างหนึ่งแต่เรายังไม่ได้เดินรอบนี้นี่
แต่เจดีย์นี้ ยังอยู่ทั่ว ลูกหลานของประชาชนทั่วๆไป
ตัวนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจินะ
เพราะฉะนั้นขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านโยมอธิษฐานให้ดีนะ
ปราสาทโอซาก้าด้วย ก็เขาก็จะเขียนบอกด้วยนะครับว่า
ขอให้เจดีย์เนี่ยสำเร็จลุล่วง
ที่ วาดลงไปเป็น
อาตมาตั้งใจว่า
ตรงไหนของญี่ปุ่นเนาะนี่
กะ 1 ปี ให้เสร็จเรียบร้อยนะ
เราคือเมื่อกี้คือเราเกือบพลาดไปแล้ว
ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ญาติโยมนะ
นี่ไงยิง ชินจัง
ถ้าเหลือเท่าไหร่
ยังสวยอ่ะ
เดี๋ยวจะมา
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นการ์ตูนนะ
ขอบริจาค
ของญี่ปุ่นเนาะ
ถ้าขาดเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาบริจาคเองแต่วันนี้ขอญาติโยมช่วยกันก่อนนะแล้วก็เผอิญอาตมาเนี่ย
นี่เซเลอร์มูนด้วย ข้างล่างเป็นเซเลอร์มูน ไหนไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะแม่ตัวเนี้ย
วันที่ 23 มี
ไอ้ นี่อาราเล่
นัด
ใช่
ที่จะนำข้อสอบไปเปิดให้พระไทยในอเมริกาสอบด้วย
เฮ้ยนี่ดาบพิฆาตอสูรของอิงฟ้า นี่ยังสวยอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นอาตมาก็จะเดินทางไปอิตาลีต่อเลย
อิงฟ้ามีใครบ้าง ชี้
เรียกว่าไปต่างประเทศ1 เดือนเต็มๆนะขออนุโมทนาญาติโยมทุกไม่ใช่บอกลาญาติโยมนะแต่จะมาทำต่ออีกนะ
มีใครบ้างอันนี้ใคร ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะแต่คุณสั่งหรือเปล่าไม่ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยนี่
นะ
ชี้สิทำไมชอบร้องไห้อ่ะ แล้วคนเนี้ย นี่อาซาบิโตะนี่อิงฟ้ารู้จักหมดเลย ไม่ย้อนภาพสวยนี่ไงของแม่นี่การ์ตูนที่แม่ชอบโคนัน นี่โคนัน เดี๋ยวพ่อช้างจะบอกว่าพ่อชอบเรื่องอะไรแต่ให้อุบไว้ก่อนเรื่องอะไร
เอาละฮะได้เวลา เลิกงาม นี้มงคลนะครับในการทำพิธีวางศิลาฤกษ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยอดวัดเขาดิน
นี่คือที่พ่อช้างชอบมากเลยนะครับเรื่องนี้เนาะเป็นการ์ตูนที่เขาสู้ชีวิตดีนะ
นะครับ ประธานในพิธีโดยท่านพระราชรัตนสุนทรนะครับ
นี่ คือลูฟี่อย่างเท่อะ
เป็นประธานจุดเทียนไฟขอให้ญาติธรรมทั้งหลายผู้ร่วมพิธี
เดี๋ยว ขอถ่ายรูปหน่อย ลูฟี่กับ ไอ้นี่นะใครแม่คนนี้ที่เป็นมวยปั้มอ่ะชื่ออะไร
ขึ้นนะครับ
เนี่ยก็จะเป็น นี่งก
ลูฟี่พ่อก็มี
นี่คือตำนานอีกเรื่องหนึ่ง
สิทธิพุทธัง
นี่เราเดินลงนี้ได้
สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง
นี่โงกุล
พุทธังมหาปสิทธิเม
เหรอ ถ่ายรูปได้ปะ
ธัมมังมหาปสิทธิเม
นี่
สังฆังมหาปสิทธิเม
แต่แดดแล้วมาก นี่โดเรมอน
แสงแห่งเทียนที่พระราชรัตนสุนทรประธานในพิธี
นี่เอสไงเอสหมัดเพลิง พี่ชายของลูฟี่
ได้จุดขึ้นนั้น
นี่โดเรมอนชิซุกะโนบิตะใจแอนซิเดโอ
แสงบารมีจงมาบังเกิดขึ้นฉับพลันในสถานที่
ไอ้นี่อีคิวซังการ์ตูนเรื่องนี้คือดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับอีคิวซัง
ประรำพิธี ด้วยแสงยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์
นี่อะไร
ลาวเทวฤทธิ์แห่งเทวา
เหรอเฮ้ยสวยอิง นี่เรื่องนี้ก็ตำนานอีกเรื่องหนึ่งนินจาฮาโตริ
เทพดาทั้ง16 ชั้นฟ้า
นินจาฮาโตริ
15 ชั้นดิน
ใช่
14 ห้องช่องบาดาล
นี่เขาวาดสวยมากเลยอะ
ขอจงเสด็จมาด้วยเถิด
น้องฟ้าฝั่งนี้มีอะไร อ๋อฝั่งนี้คือที่เราเดินขึ้นมา ใช่ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราเดินขึ้นมา
แดดตอนนั้นโคตรร้อนเลย
อ๋อนี่คือรอบๆนะครับสามารถเดินไปได้
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟใช่ไหมสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นใช่ไหมครับนี่
เทพดาเจ้าทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทางที่เข้ามาของวัดเนาะนี่บรรยากาศข้างบน
อย่าต่ำกว่า 12บาทนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เลย
ก็สวยนะครับ นี่
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่สถานครูเทพดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสถานที่นี้
ชอบตรงที่ภาพวาดฝาผนังเนาะเป็นตำนานของญี่ปุ่นพวกเป็นพวกการ์ตูนเนาะ
เราจะน้อมนำถวาย
นี่ วาดได้สวยมากโนโดเรมอน
นะครับให้แก่ท่านพระครูสถิตกิจการ เพื่อเป็นยอดต่อทุนสร้างพระบรมมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทร
บางทีเราอาจจะใช้ประตูทะลุมิติของโดเรมอนก็ได้นะ นี่ไง ถ้าเกิดว่ายุค 90 ใครไม่เคยดูเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ โงกุลดราก้อนบอลแซด ไปต่อ คือมีฟ้าถ่ายรูปพ่อด้วย
ได้ฮะ
นี่ไงของพ่อ นี่
พระราชนสุนทรธรรมังอภิปูชยามะ
มีฟ้ากับแม่ อิงมันเป็นเรื่องที่เราเรียงกันเลยเรื่องของฟ้าเรื่องของแม่แล้วก็เรื่องของพ่อเห็นไหม
อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ลูฟี่ก็จะมีใครบ้างลูฟี่
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อุซป แล้วก็
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
แฟรงกี้ โซโลซันจิ แล้วนามิไปไหนอ่ะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
นี่
สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ
ไป ลงไปได้
สังฆังนะมามิ
เขาเรียกว่าแมวมีเงินตรงนี้เอง
แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง
นี่ไง
เมื่อแม่อยู่แล้ว
ดูเราจะมาดูวิวกัน
ลูกขออัญเชิญพระแม่ธรณีรับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้
นี่ แมวกวักซับด้วยฮะ นี่คือ
พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทพเทวาเรานาคาธิบดีพร้อมทั้งบริวาร
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เป็นแมวกวักซับนะครับ นี่ไงที่เราเขาถ่ายกันเขาจะถ่ายกันตรงนี้ ก็จะมองเห็นพวกการ์ตูนที่วาดภาพเนาะฝาผนัง
เสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้
สวยอ่ะถือว่าสวยนะครับวัดนี้โอเค
เกิดความขลัง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทาง
ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดโอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกเลิก
บริเวณรอบๆ
เบิกชัยขอเท้าชัย เทวาสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมี
นี่ดูอิงฟ้ากำลังถ่ายรูปอยู่
พระแม่ธรณี จงเปิดธรณีนักตา
สำหรับทริปนี้นะครับวัดเขาดินเนาะ
นเมตังสเมตาพพัน
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจะมาเดี๋ยวแม่อ้อยเขาทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทางมานี่ก็
ตา
แมวกวักซับนะครับที่เป็นไฮไลท์นะโอเคสำหรับคลิปนี้น้องอิงฟ้ากับพ่อช้างก็จะขอ
อาวิงคลจิสตาปริตัง
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอกาสเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบุายไป
ภานัน ต
เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกัน
สัพเพ
เย้
กาเมจรูเป
เอาไหม
สิ
เจ็บเสียพอ
ทีฆรัตเต